สวัสดีนะครับพี่ๆผมเจิ้งท่าEเกิ้งแล้วครับเนาะ ไม่ได้หายไปไสนะครับเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ ฝนมันเพิ่งหยุดอะครับตัดหญ้าตัดหยังอยู่บ้านนี่แหละเนาะเดี๋ยวว่าผมหาย จากหนึ่งซิงเกิล แบบมั่วๆเนาะซิงเกิลแบบมั่วๆโอเคครับ เธอได้ยินไหม ว่าใครมันรำร้องอยู่ อยากให้ได้รู้ ว่าใจของฉันมันจะขาด จากการกระทำ ที่ตอกย้ำว่าฉันด้อยกว่า ตีราคา กันต่ำเกิน เมื่อมันไม่รู้ สมองมันก็คิดไปร้อยแปด จากเคยรักแท้ ก็กลายเป็นชอกช้ำสงสารแสบ เจ็บก็เพราะรัก ไม่คิดว่าเธอจะทำกันได้ ลง คิดแล้วปลง ส่งกลับสู่ แต่ใจมันรักเธอ ก็เลยไม่ยอมตัดใจ ไม่ปล่อยให้ ใคร ต้องยื้อเธอไว้อย่างนั้นเมื่อเธอไม่รักกัน ก็เลยต้องการจะไป ทิ้งให้ใคร นอนปวดใจ ให้ตายทั้งเป็น เมื่อมันไม่รู้ สมองมันก็คิดไปร้อยแปด จากเคยรักแท้ ก็กลายเป็นชอกช้ำสงสารแสบ เจ็บก็เพราะรัก ไม่คิดว่าเธอจะทำกันได้ ลง คิดแล้วปลง ส่งกลับสู่ แต่ใจมันรักเธอ ก็เลยไม่ยอมตัดใจ ไม่ปล่อยให้ ใคร ต้องยื้อเธอไว้อย่างนั้นเมื่อเธอไม่รัก กัน ก็เลยต้องการจะไป ทิ้งมันไกล ไม่มาผูกใจ ให้ตายทั้งเป็น
พอแล้วนะครับ <laughs> ไม่อยากซ้ำนะ เอาแบบแค่พอจำได้กับพ่อเนาะ ไม่ได้หายไปไหนนะครับเนาะยังอยู่ครับยังอยู่โอ้ยผมลืมบอก ไล่สดอะครับมันยังไล่ไปผมไม่รู้ว่ามันติดยังไงนะลงทะเบียนก็ลงไปแล้วครับ โอเคนะพี่พี่ เดี๋ยวไม่แน่มือแล้วนะผมอาจจะเฮ็ดคลิปอีกอยู่ อาจจะเฮ็ดคลิปไปอีกเฮ็ดคลิปอะครับเนาะสวัสดีครับ